ค่ะสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวยเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็มาพบมาพ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะสำหรับลาวพัฒนาเนาะค่ะวันที่สามสิบเอ็ดเนาะค่ะ วันที่สามสิบเอ็ดตุลาคม หกห้าเนาะค่ะก็มาพบมาพ้อกันเหมือนเดิมเนาะค่ะพี่น้องค่ะสำหรับลาวพัฒนาเนาะค่ะของปู่ศูนย์เจ็ดเนาะค่ะพี่น้องค่ะวันที่ยี่สิบแปดนั่นเนาะค่ะของ ปู่ศูนย์เจ็ดเนาะค่ะกับเขาเลขวิ่งเนาะค่ะพี่น้องเขาเลขวิ่งบนล่างเนาะค่ะพี่น้องค่ะนี่ค่ะ ค่ะกับเขาเลขวิ่งบนล่างเนาะค่ะบนวิ่งสองกับสามเนาะค่ะกับเด่นสองกับ เขาเลขวิ่งบนสองเนาะค่ะพี่น้องเลขล่างเนาะค่ะพี่น้องกับเขาสองเนาะค่ะ ค่ะของปู่ศูนย์เจ็ดเนาะค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางของปู่ศูนย์เจ็ดเนาะค่ะก่อนจะเข้าไปรับชมรับฟัง ของวันที่สามสิบเอ็ดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ที่เข้ามาแล้วหรือเข้ามาใหม่เนาะค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทางช่องเนาะค่ะเพื่อที่สิหาคลิปเด็ดๆดีๆมาฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะ ค่ะก็เข้ามารับชมรับฟังเลยเนาะค่ะว่า ปู่ศูนย์เจ็ดเนาะค่ะจะมีแนวทางลาวพัฒนาเนาะค่ะ ของวันที่ สามสิบเอ็ดเนาะค่ะมาฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี จะเด็ดขนาดไหนเนาะค่ะจะสาวเล่าคักขนาดไหนเนาะค่ะพี่น้องก็คอยเข้ามารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะเดี๋ยวแอดเขียนก่อนนะคะพี่น้องค่ะ แอดเขียนแล้วก็จะสรุปให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้รับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเนาะค่ะสำหรับลาวพัฒนา วันจันทร์เนาะค่ะที่สามสิบเอ็ดเนาะค่ะตุลาคมเนาะค่ะของปู่ศูนย์เจ็ดเนาะค่ะพี่น้องก็ได้ให้มาแบบด่วนๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะ วันจันทร์เนาะค่ะพี่น้อง ค่ะวันจันทร์ที่สามสิบเอ็ดตุลาคมเนาะค่ะพี่น้องค่ะของปู่ศูนย์เจ็ดเนาะค่ะก็เขาเลขวิ่งทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะวันศุกร์ที่ยี่สิบแปดตุลาคมหกห้าเนาะค่ะก็เขาเลขวิ่งทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะพี่น้องค่ะจับคู่กับลุดเนาะค่ะพี่น้องก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะพี่น้องไว้ก็มีเขามีลุดก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะค่ะพี่น้องค่ะพี่น้องก็วิเคราะห์เบิ่งเอาเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ แต่ว่าเนาะค่ะแอดเขียนให้เนาะค่ะพี่น้องก็ คอยรับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเนาะค่ะพี่น้องว่า ปู่สิให้เด็ดขนาดไหนเนาะค่ะสำหรับลาวพัฒนาเนาะค่ะ ลาวพัฒนา ปู่ศูนย์เจ็ดเนาะค่ะพี่น้อง งวดนี้ก็ให้มาแบบเน้นๆล่ะค่ะพี่น้อง ค่ะพี่น้องก็วิเคราะห์เบิ้งเนาะค่ะพี่น้องก็วิเคราะห์เบิ้งมักกะจัดคัดกะผ่านเนาะค่ะหวยก็มีเขามีรุดก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ ปู่ก็ให้มาเป็นแนวทางเนาะค่ะแอดก็เอามานำเสนอฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะเพื่อมีโชคมีชัยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ปู่ก็ อยากให้พี่น้อง เอฟ ซี มีโชคมีชัยเนาะค่ะก็ ให้มา เพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะให้มาเพื่อเป็นแนวทางค่ะ เอฟ ซี กับวิเคราะห์เบิ้งเนาะค่ะพี่น้องมักกะจัดคัดกะผ่านเนาะค่ะ แอดก็เอามานำเสนอ เพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะพี่น้องค่ะก็ มารับชมรับฟังเลยเนาะค่ะพี่น้องนี่ค่ะแนวทางเนาะค่ะ ของปู่ศูนย์เจ็ดเนาะค่ะพี่น้องค่ะปู่ให้ วิ่งบนล่าง เนาะค่ะพี่น้อง ค่ะพี่น้องก็เอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะ คนบอกอยู่ไทยเนาะค่ะคนหมุนอยู่ประเทศลาวเนาะค่ะพี่น้องค่ะปู่ก็ให้มาเพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะ ค่ะจะแอดขีดแป๊บหนึ่งเนาะค่ะใจเย็นๆนะคะ ค่ะ แอดขีดปากกาแดงแป๊บหนึ่งค่ะ นี่เนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวแอดจะ สรุปให้พี่น้องได้รับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเนาะค่ะว่าปู่เน้นตัวใดให้เนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ สามสิบเอ็ดต่อคอนะคะหกห้าเนาะค่ะลาวพัฒนาเนาะค่ะปู่ศูนย์เจ็ดค่ะบนวิ่งลูดสามกับสี่เนาะค่ะจับคู่บนคือสามสี่ห้าสาม สามสี่ สี่สี่เนาะค่ะสามห้า ห้าสี่เนาะค่ะนี่บนเนาะค่ะพี่น้องค่ะล่าง ล่างวิ่งลูดเนาะค่ะสามกับสี่เหมือนกันเนาะค่ะพี่น้องจับคู่คือสามสี่ สี่สี่ ห้าสี่เนาะค่ะสามห้า สี่ห้า ห้าห้าเนาะค่ะสามหก สี่หก ห้าหกเนาะค่ะพี่น้องค่ะนี่ก็เป็นแนวทางลาวพัฒนาของปู่ศูนย์เจ็ดเนาะค่ะก็ให้พี่น้องมาพิจารณาเบิงวิเคราะห์เบิงเนาะค่ะพี่น้องค่ะ แคปหน้าจอไว้เลยเด้อค่ะพี่น้องสำหรับแนวทางเนาะค่ะก็มาลุ้นกันเนาะค่ะพี่น้องว่าปู่สิเน้นตัวใดให้เนาะค่ะสำหรับบนเนาะค่ะบนวิ่งลูดสามกับสี่เนาะค่ะกับปู่กันเน้นให้ตัวนี้เนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ บนเนาะค่ะนี่ค่ะ ปู่ก็เน้นให้ตัวนี้เด้อค่ะพี่น้อง ค่ะ ค่ะจับคู่เนาะค่ะคือสามสามห้าสามสามสี่สี่สี่สามห้าห้าสี่เนาะค่ะก็ปู่ก็จะเน้นตัวนี้ให้เนาะค่ะ ค่ะนี่เนาะค่ะ ค่ะ พี่น้องบ่มักตัวปู่จับให้เนาะค่ะพี่น้องก็มีตัวเด็ดตัวดีก็สามารถจับวินได้เนาะค่ะพี่น้องหรือพี่น้องมัก ตัวที่ปู่ให้มาเนาะค่ะบ่มักตัวจับคู่พี่น้องก็สามารถจับวินเอาได้เนาะค่ะพี่น้องมักตัวใดก็จัดเนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะสำหรับบนเนาะค่ะต่อมาล่างเนาะค่ะพี่น้องค่ะล่างวิ่งลูดสามกับสี่เนาะค่ะ เด่นตัวนี้ค่ะเด่นที่สามค่ะพี่น้อง ค่ะเด่นที่สามเนาะค่ะจับคู่คือสามสี่สี่สี่ห้าสี่เนาะค่ะสามห้าสี่ห้าห้าห้า แล้วก็สามหกสี่หก ห้าหกเนาะค่ะพี่น้องค่ะปู่ก็เน้นให้ตัวนี้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ นี่เนาะค่ะตัวเน้นเนาะค่ะนี่ค่ะ ปู่ได้เน้นให้เนาะค่ะ พี่น้องแคปหน้าจอเอาเลยเด้อค่ะ แคปหน้าจอไว้เลยค่ะ ปู่ก็ให้มาเพื่อที่เป็นแนวทางเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ละลาวพัฒนานะคะปู่ศูนย์เจ็ด สามสิบเอ็ดตุลาคมหกห้าเนาะค่ะบนวิ่งลูดสามกับสี่เด่นที่สี่เนาะค่ะ ตัวเด่นที่จับคู่บนคือสามสี่ สี่สี่ห้าสี่เนาะค่ะเด่นที่บนนะคะเด่นสามสี่สี่สี่ห้าสี่เนาะค่ะพี่น้องค่ะล่างเนาะค่ะล่างวิ่งลูดสามกับสี่เด่นที่สามเนาะค่ะพี่น้องค่ะเด่นที่สามรองสี่เนาะค่ะ เด่นที่สามรองสี่เนาะค่ะจับคู่เนาะค่ะจับคู่เน้นเนาะค่ะ ปู่ได้เน้นให้สามสี่สามห้า สามหกนะคะพี่น้องค่ะนี่ค่ะก็เป็นแนวทางลาวพัฒนาของปู่ศูนย์เจ็ดเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ของปู่กับเขาเหล็กวิ่งล่าง บนล่างเนาะค่ะพี่น้องวันที่ยี่สิบแปดที่ผ่านมาเนี่ยนะคะวันศุกร์เนาะค่ะยี่สิบแปดตุลาคมนะของปู่กับเขา บนเขาล่างเนาะค่ะเลขวิ่งเนาะค่ะลาวพัฒนาเนาะค่ะพี่น้องก็ แคปหน้าจอไว้เนาะค่ะไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดเนาะค่ะที่เข้ามาแล้วเนาะค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะกดกระดิ่งไว้เพื่อที่สิบ่ได้พลาดข่าวสารเด็ดๆดีๆจากทางช่องคองพารวยเนาะค่ะก็ขอขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะที่เข้ามาเป็นแรงใจให้ทางช่องเนาะค่ะแอดก็สิหาคลิปเด็ดๆดีๆมาฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะก็สำหรับ คลิปนี้เนาะค่ะแอดก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ